Hello student ค่ะ วันนี้มาพบกับ Teacher แววนะคะ ในวิชา Science Subject นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้น เราไปดูหัวข้อ topic กันเลยค่ะ ตาม Teacher มาเลยค่ะ Student วันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับลักษณะของส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ ในส่วนที่1นะคะ ตอนที่1นะคะ Student จุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ ข้อ 1 สังเกตและระบุชื่อส่วนต่างๆ ที่อยู่ในภายนอกร่างกายได้นะคะ กิจกรรมที่ 1 เรามีส่วนต่างๆของร่างกายอะไรบ้างคะ Student เราสำรวจตัวเองซิว่าภายนอกร่างกายเรา อวัยวะภายนอกร่างกายเรามีอะไรบ้าง ลองส่องกระจกแล้วก็ดูนะคะ หรือไม่ก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ สอบถามคุณพ่อคุณแม่ดูว่า อวัยวะภายนอกร่างกายของ student มีอะไรบ้างนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องตอบคำถาม teacher นะคะ เราไปเริ่มเรียนกันก่อนนะคะ กิจกรรมที่1นะคะที่ student จะต้องทำคือเรามีส่วนต่างๆของร่างกายอะไรบ้าง จุดประสงค์ ให้ student สังเกตและระบุชื่อส่วนต่างๆที่อยู่ภายนอกร่างกายนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็มีดินสอสีนั่นเองนะคะ กิจกรรมที่1เราจะทำโดยวิธีจับคู่นะคะ student จับคู่กับเพื่อน แต่ถ้า ตอนนี้ช่วงโควิด เราคงจับคู่กับเพื่อนไม่ได้ ให้สมมุติกับคุณพ่อคุณแม่แล้วกันนะคะ สำรวจจับคู่กับเพื่อนสำรวจ ส่วนต่างๆที่อยู่ภายนอกร่างกายของ student นะคะ พร้อมทั้งวาดรูปนะคะ ระบุชื่ออวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ คำถามชวนคิดค่ะ teacher อยากจะถาม student ว่านักเรียนจับคู่กับเพื่อนเพื่อทำอะไร เป็นคำถามที่ต้องย้อนกลับไปดูคำตอบที่สไลด์ก่อนหน้านี้นะคะ จับคู่เพื่ออะไรคะ จับคู่เพื่อสำรวจร่างกายตัวเองว่า อวัยวะภายนอกของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ชื่ออะไรบ้างนั่นเองค่ะ ทีนี้ teacher มี The word นะคะ ให้ student ได้ practice ฝึกอ่านกันนะคะ เกี่ยวกับอวัยวะภายนอกของร่างกาย เราไปฝึกอ่านกันค่ะ อันแรกเลยนะคะ ส่วนบนเลยคือ รูปนี้คือหัวนะคะ หัวอ่านว่าหัว spelling ได้เป็นหอหีบนะคะ หออัว หัวค่ะ ตา ตออา ตา อ่านว่า ตาค่ะ หู หออู หู อ่านว่า หูค่ะ ปาก ปออากอ ปาก อ่านว่า ปากค่ะ หัวไหล่ อ่านว่า หัวไหล่ spelling เป็นหออัว หัว หอลอไอ ไหล ไหลไม้เอกไหล อ่านว่า หัวไหล่ค่ะ ต่อไปอวัยวะต่อไปคือแขน ขอแอนอ แขน อ่านว่า แขนค่ะ ต่อไปส่วนที่เป็นอะไรคะ ขาใช่ไหมคะ ขออา ขา อ่านว่า ขาค่ะ ทีนี้มาถึงช่วงอภิปรายความรู้ค่ะ student เรามาดูอวัยวะภายนอกของร่างกายเรามีอะไรบ้าง ส่วนหัวนะคะ พูดถึงส่วนหัวก่อน ก็จะมีตา มีหู มีปาก มีจมูก มีหัวค่ะ ส่วนต่างๆที่อยู่ภายนอกร่างกายนะคะ ที่นักเรียนสำรวจอยู่ตรงไหน ตรงส่วนไหนของร่างกายบ้างให้ยกตัวอย่าง student ยกตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ student ยกตัวอย่างเมื่อกี้ teacher ถามไปที่เกี่ยวกับส่วนหัวนะคะ ตรงส่วนหัวของร่างกายยกตัวอย่างนะคะ teacher จะบอกไปเลยนะคะ ยกตัวอย่างคือ ส่วนเป็นหู หู ตา จมูก ปากนะคะ คือส่วนหัวทั้งหมดนะคะ ต่อไปแต่ละส่วนของร่างกายอยู่ในตำแหน่งเหมือนกันหรือแตกต่างกัน ตำแหน่งเหมือนกันไหมคะ student ตำแหน่งไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละส่วนของร่างกายอยู่ต่างที่กันนะคะ อยู่แตกต่างกันนั่นเอง อย่างเช่นตาอยู่ส่วนของหัว ส่วนขาและแขนอยู่ส่วนของลำตัวนะคะ อันนี้คือความแตกต่างของอวัยวะของร่างกายค่ะลูก สรุปความรู้จากกิจกรรมนะคะ ส่วนต่างๆที่อยู่ภายนอกร่างกายมีหลายส่วน เช่น ตา หู จมูก ปาก และอยู่ในที่ตำแหน่งต่างๆของร่างกายเช่นกันนะคะ บทเรียนต่อไปนะคะ teacher จะมาสอน student ในเรื่องของลักษณะส่วนต่างๆของร่างกายนะคะใน part 2 นะคะ เพราะฉะนั้น student อย่าลืมติดตามนะคะ ต่อไป teacher ก็จะให้เป็น homework ค่ะ หลังจากที่ student ได้ดูคลิปนี้แล้วนะคะ ได้เรียนกับ teacher ในคลิปนี้แล้ว ให้ student กลับไปทำการบ้านนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้ค่ะลูก เล่มสีม่วงๆกับสีฟ้าๆนี้นะคะ เขียนว่าป.1 เล่ม 1 นะคะลูก วิชาวิทยาศาสตร์ และเล่มที่ 1 นะคะ อันนี้คือแบบฝึกหัดค่ะลูก หน้าที่ 2 คือหน้านี้กับหน้าที่ 4 นะคะคำชี้แจงเขาก็จะมีบอกว่าให้ student ทำอะไรบ้าง หน้าที่ 2 ก็ให้ student ทำอะไรบ้าง หน้าที่ 4 ให้ student ทำอะไรบ้าง ซึ่ง teacher ถ่ายรูปมาให้ student ดูจะได้จำได้ค่ะว่าทำหน้าไหนเล่มไหนนะคะ เพราะฉะนั้น teacher ก็หวังว่า student คงให้ความร่วมมือนะคะ ในการทำแบบฝึกหัดนะคะลูกสำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาที่ teacher สอนก็มีเพียงเท่านี้ หวังว่า student คงได้รับความรู้จาก teacher ไม่มากก็น้อยบ้างนะคะหมั่นไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนนะคะลูกเพื่อจะได้ทำแบบฝึกหัดได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้ teacher แวร์ก็ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ วันนี้ see you again นะคะ พบกันใหม่ในคลิปนะคะ see you again bye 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 ค่ะ student.